สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดั่งเช่นเคย กับประเด็นล่าสุดที่เป็นข่าวเกี่ยวกับนักฟุตบอลดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม อย่างเบนจามิน เดวิส ที่ล่าสุดนั้นได้ย้ายจากสโมสรฟูแล่มไปร่วมทีมอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดในระดับลีกวันของอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากการย้ายทีมของมิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยในครั้งนี้ แฟนฟุตบอลของทีมอ็อกฟอร์ดที่มีเจ้าของสโมสรเป็นชาวไทยจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลของทีมอ็อกฟอร์ดคนแรกนี่ได้มาแสดงความข้องใจต่อดีลนี้ว่าทำไมเราถึงต้องเซ็นมิดฟิลด์เข้ามาอีกคนด้วย ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า คิดว่าเราจะเสริมความแข็งแกร่งของกองหลังซะอีก ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็มองการคว้าตัวเบนเดวิสเข้าสู่ทีมอ็อกฟอร์ดในครั้งนี้ว่า บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าสัญชาติของเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความรู้สึกว่าการที่มีความเชื่อมต่อกับประเทศไทยและสิงคโปร์มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่าง ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนของฟูแล่มนี้ได้มากล่าวว่า โชคดีเบน เขาเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีแนวโน้มว่าจะดีมาก น่าเสียดายที่เขาต้องจากไป ในขณะที่แฟนบอลของอ็อกฟอร์ดคนต่อมานี้ได้มากล่าวว่า ยินดีต้อนรับเบน หวังว่านี่มันจะไม่นำไปสู่อะไรที่เราทุกคนกลัว ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองต่อดีลนี้ว่า ผมคิดว่าการเซ็นเบนเดวิสมันจะเป็นเพื่อทีมชุด U ยี่สิบสาม แล้วก็เพื่อเป็น backup สำหรับอนาคต เพราะผมไม่แน่ใจว่าเราอาจจะสูญเสียผู้เล่นอย่างแคเมรอนออกไปในช่วงเวลาหนึ่งในอนาคต ส่วนคนต่อมานี่ก็มองเบนเดวิสว่า เขาเป็นผู้เล่นสำหรับอนาคตและก็เข้ากันกับโมเดลผู้เล่นของเราจำไว้ว่าเรายืมเฮอร์บี้เคนมาแค่ฤดูกาลเดียว แล้วทีมบาร์ลี่ก็สามารถเรียกตัวเขากลับในเดือนมกราคม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยว่า เขาเป็นผู้เล่นอย่างไรนะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปด้วยความข้องใจว่า พูดอย่างจริงจังเลยนะ เขาคนนี้สามารถเล่นได้จริงๆหรือ หรือว่าแค่เพื่อเรื่องประชาสัมพันธ์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาเปรียบเทียบดีลนี้กับการเซ็นสัญญานักเตะเอเชียก่อนหน้านี้ของทีมอ็อกฟอร์ดว่า นี่มันดูเหมือนกับการเซ็นสัญญาของชุนไต้ ซึ่งชุนไต้หรือว่าไต้เหวยชุนเนี่ยเป็นผู้เล่นชาวจีนที่เกิดในฮ่องกงที่เคยมาค้าแข้งอยู่กับทีมอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตอนที่เขาอายุได้ ยี่สิบ ปีเช่นกัน แต่ว่าไม่สามารถก้าวขึ้นไปลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาเปรียบเทียบเบนเดวิสกับชุนไต้คนนี้ว่า เขาอาจจะดีกว่านั้นหน่อยนะ อย่างน้อยเขาก็ได้ลงเล่นใน อี เอฟ แอล Trophy ให้กับฟูแล่มในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา และก็ได้มีโอกาสลงเป็นตัวสำรองในเกมลีกคัพด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการอ้างอิงวิดีโอที่เบนเดวิสนั้นได้ลงเล่นเกมแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของฟูแล่มในเกมบอลถ้วยว่า ยอดวิว หกหมื่นแปดพัน ครั้งบน YouTube อาจจะเป็นเหตุผลที่คว้าตัวเขา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงผู้เล่นลูกครึ่งไทยคนนี้ของเราว่า ผมรู้ว่านี่มันเป็นแนวคิดที่แปลก แต่นักฟุตบอลอาชีพทุกคนก็ล้วนไม่มีประสบการณ์ในระดับอาชีพในตอนเริ่มต้น เว้นเสียแต่ว่าคุณจะได้ข้อมูลในเชิงลึกหรือว่าได้เห็นเขาเล่น ผมจะยังไม่ตัดสินเขาว่าจะเป็นชุนไต้คนถัดไปหรือไม่ เพราะว่าเขาบังเอิญเป็นผู้เล่นดาวรุ่งเอเชียที่ไปอยู่ในอะคาเดมี่ของทีมระดับพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า เมื่อ สองสาม ปีก่อน ผมเคยพูดติดตลกในช็อปของสโมสรว่ามีใครที่ซื้อเสื้อที่พิมพ์ชื่อชุนไต้บ้างไหม และผมก็ได้คำตอบกลับมาว่า ชื่อของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในชื่อที่นิยมที่สุด แล้วก็มีออเดอร์มากมายมาจากต่างแดน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าเรื่องขายเสื้อนี่มันเป็นความจริงนะ ถ้าเคสนี้มันมีผลลัพธ์ที่คล้ายกัน งั้นมันก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรกันมาก แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก แต่ถ้านี่มันเป็นสิ่งที่เจ้าของทีมต้องการที่จะทำเพื่อได้รายได้เข้ามาแล้วก็สโมสรเป็นที่รู้จัก เราก็ปล่อยให้มันเป็นไป ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบนว่า หรือไม่เขาก็อาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีก็ได้นะ เขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปี มันยังไม่สามารถบอกอะไรได้ เรื่องเกี่ยวกับไทยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรขนาดนั้นก็ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ก็หวังว่าสโมสรจะสามารถยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพื่อที่เราจะมีผู้เล่นจากภูมิภาคนั้นของโลกที่มีมูลค่า ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มีมุมมองว่า ผมเข้าใจในเรื่องนี้นะ แต่อย่างไรก็ตาม การที่เขาไม่ได้ลงเล่นในระดับชุดใหญ่ในสองปี นั่นมันไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่ เขาไม่ได้ถูกยืมตัวหรือว่าอะไรเลย แล้วสโมสรไปเห็นเขาเล่นมาได้อย่างไร ถึงได้ตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อคว้าตัวเขา มันแปลก ส่วนแฟนอ็อกฟอร์ดคนต่อมานี่ได้วิเคราะห์ไปถึงการที่เบนเดวิสนั้นไม่ประสบความสำเร็จกับฟูแล่มว่า ที่เขามีความติดติดขัดขัดในอดีตมันเป็นเพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บของเขาหรือเปล่า เราจะรู้แจ้งก็ต่อเมื่อเขามาอยู่ในทีมแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปอีกว่า เขาอายุ ยี่สิบ ปี และก็น่าจะถูกเซ็นเพื่อเป็นผู้เล่น backup ด้วยศักยภาพที่เล่นในลีกวันได้ ก่อนหน้านี้สโมสรเดิมของเขาอย่างฟูแล่มเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพไปพรีเมียร์ลีก ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจนักที่เขาจะไม่ได้ลงเล่นเมื่อสโมสรจ่ายเงินเป็นล้านเพื่อคว้าตัวผู้เล่นใหม่ในช่วงเวลานั้น มันก็มีผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้เล่นชุดใหญ่ตอนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ แต่ก็มีอาชีพนักเตะที่ดีหลังจากนั้นได้ ทำไมถึงไม่ดูว่าเขาเป็นยังไงก่อนล่ะ ก่อนที่จะกาชื่อเขาออกไป ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งก่อนหน้านี้ที่ได้มากล่าวว่าใครกันที่กาชื่อเขาออกไปผมแค่ระบุแค่ข้อเท็จจริงเขามีเกมเป็นศูนย์มีการถูกยืมตัวเป็นศูนย์พูดตรงๆว่าทุกอย่างเป็นศูนย์การเซ็นสัญญานี้มันจึงไม่ make sense ในเรื่องของฟุตบอลแบบสุดๆผมยินดีนะที่จะรอดูว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ก็ให้อภัยผมด้วยถ้าผมจะสงสัยว่านี่มันคืออะไรในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่าการไม่ติดทีมฟูแล่มชุดใหญ่ในวัย ยี่สิบ ปีไม่ได้หมายความว่าเขาห่วยและการที่เขาไม่ถูกยืมตัวมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาห่วยเช่นกันถ้าเขาอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสี่ ก็ว่าไปอย่างนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติสำหรับผู้เล่นดาวรุ่งในอะคาเดมี่ใหญ่ๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่าเขาอาจจะมีศักยภาพมากหรืออาจไม่มีเลยแต่ไม่ว่าจะทางใดผมก็คิดว่านี่มันเป็นสิ่งที่ดีในทางธุรกิจพวกเขากำลังสร้างแบรนด์ของอ็อกฟอร์ดและก็มองไปที่การสร้างในประเทศไทยและเอเชีย การเซ็นสัญญาผู้เล่นไทยและผู้เล่นเอเชียคนอื่นๆมันจึง make sense มากในทางธุรกิจที่จะส่งผลดีต่อสโมสรทั้งในด้านการขายของสินค้าของสโมสรในต่างแดนการสร้างแบรนด์และก็การนำไปสู่การสร้างรายได้ของสโมสรส่วนคนต่อมาก็มองเดวิดว่าเขาคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำหรับอนาคตผู้เล่นอย่างเฮนรี่และก็บลานิแกนจะไม่อยู่ที่นี่ตลอดไปเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองได้ว่าเดวิสคือหนึ่งในผู้เล่นแห่งอนาคตสงสัยเลยว่าเขาจะสามารถท้าทายตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ได้หรือไม่ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกว่าผมชอบการเซ็นสัญญาประเภทนี้นะเขาเป็นหนุ่มน้อยราคาไม่แพงมีสายเลือดที่ดีและก็มีทุกสิ่งให้พิสูจน์แน่นอนว่าบางคนทำไม่สำเร็จบางคนก็ทำได้แต่สโมสรก็มีความเสี่ยงที่ต่ำซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่ายินดีต้อนรับเบนถือว่าเขาดีแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำเป็นนักเตะอายุน้อยที่เราสามารถลองและพัฒนาให้กับทีมชุดใหญ่ได้และก็ยังมีศักยภาพที่จะได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวต่างชาติด้วยแต่ถ้าการใช้งานเขามันไม่ได้ผลมันก็ถือเป็นต้นทุนที่ต่ำสำหรับเราซึ่งเมื่อมองจากมุมมองของเขาแล้วเขาได้เข้ามาร่วมกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่เก่งที่เล่นฟุตบอลกันได้ดีและสโมสรเองก็มีความท้าทายในการเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพอย่างสม่ำเสมอผู้จัดการทีมและก็โค้ชที่นี่เองก็มีความสามารถพิเศษในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งมันจึงดูเหมือนว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่สมเหตุสมผลสำหรับทุกฝ่ายครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวอังกฤษของทีม Oxford United ต่อการได้นักเตะลูกครึ่งไทยอย่างเบนจามินเดวิสเข้าไปร่วมทีมในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ